หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละคร Vanguard นะครับที่เป็น Vanguard ใหม่และ Vanguard ถาวรสามารถทำได้ตลอด lifetime นะครับจนกว่าเกมจะปิดเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือตัวละครอย่างโบลี่นะครับนี่ฮะโบลี่อันนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับมันทำยังไงนะครับผมมีวิดีโอให้นะครับผมจะขึ้นรูปนี้ก็แล้วกันนะครับสามารถไปดูนะครับวิธีทำกันได้นะครับทุกคนโอเคเนาะก็จะได้แบบตัดคำถามเรื่องว่าทำยังไงนะครับหาจากไหนนะฮะโอเคในโบลี่เนี่ยตัวละครนี้มันเป็นยังไงนะครับก็คือตัวละครนี้มันวางได้สามตัวเป็นธาตุของ Unbound นะครับเป็นระดับ Vanguard นะครับกรอบมันก็จะสวยๆหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็ passive ก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวละครนี้มี skill ด้วยนะครับทุกคนเออแล้วก็ตัวของโมเดลมันจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้อ่าเป็นที่ยืนแบบนี้เห็นปะที่คุมเป็นหูบาร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์อ่ะไม่มีนะไม่มีขึ้นผมก็งงเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของแอนิเมชัน ก็จะเป็นท่ายืนนะครับแล้วถ้าเกิดใส่ทั้งหมดล่ะจะเป็นยังไงก็จะเป็นท่ายืนแบบอย่างนี้ผมก็งงเหมือนกันนะจริงๆมันมีท่ายืนที่มันหันหน้าแบบนั้นไม่ใช่หรอทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบในอนาคตน่าจะเปลี่ยนนะครับทุกคนถ้าเป็น unit ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะครับและนี่ก็คือในส่วนของอ่า cosmetic นะครับทุกคนก่อตัวละครนี้ damage นะครับเริ่มต้นผมเป็นโมนะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ สี่จุดสี่ วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับมี crit rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็ตั้งใจทำแบบโคตรๆเลยนะครับเพื่อที่จะยืนยันนะครับว่าตัวละครโบลี่เป็นตัวละครไม่ที่ไม่ได้กากนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่เก่งหนึ่งตัวแบบมากๆเลยนะครับเพราะหลายๆคนน้องๆที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับจะมองแค่จำนวน damage เท่านั้นนะครับไม่ได้มองว่า passive มันอะไรยังไงซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะทำการอธิบายให้ฟังนะครับฉะนั้นไม่ต้องกอคลิปนะครับดูตั้งแต่ตรงนี้นะฮะและก่อนอื่นเลยก็คือรบกวนฝากกดไลค์วิดีโอกันด้วยนะครับเด็กๆทั้งหลายนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการแปล skill และอธิบายให้ฟังว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งหรือไม่เก่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวละครนี้น่าจะเก่งครับโอเคครับทุกคนมาลุยกันเลยนะครับมาดูกันว่าโบลี่นั้นเป็นยังไงนะครับผมวางไปโป้งเนี่ยนะครับก็จะมีแอนิเมชันนะครับโบลี่นะครับนวดเบจิต้านะครับแบบเบาๆนะอืมนี่ครับเรียบร้อยนะครับโบลี่ก็จะยืน act แบบนี้นะครับมีตาสีเขียวออกมาด้วยนะครับอันนี้คือเป็น shiny นะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับแอนิเมชันนะครับ นี่นะผมจะเอาออกมา นี่ทุบทุบทุบ อ่านี่ครับพุ่งเข้าไปทุบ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 นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่อันนี้คือการโจมตีต่อเนื่องนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนแล้วกัน แอนิเมชันต่อมาครับ จะเป็นลายนะครับก็คือ ตัวของโบลี่นะครับจะพ่นนะ จะใช้ปากนะครับพ่นฟูม นี่นะครับ อุ้ยผมชอบมากเลยตัวละครคลิคลิเนี่ยอย่างแจ๋วเลยโอเคแอนิเมชันต่อมาครับขั้นที่สามครับ ก็จะมีแอนิเมชันแปลงร่างนะครับทุกคน อันนี้คือการโจมตีรูปแบบที่สามนะครับจะเป็น Full เอ โอ อี นะแล้วก็เรียกได้ว่าหลายฮิตด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับดูนะ ปุ้งปุ้งปุ้งเห็นปะหลายฮิตด้วยนะครับ แล้วก็แอนิเมชันต่อมาครับทุกคนโป้ง จะเป็น Circle นะครับนี่จะเป็นการพุ่งไปโจมตีเป็น Circle นะครับทุกคน แอนิเมชันต่อมาครับจะมีแอนิเมชันแปลงร่างด้วยครับดูนะ ลงก่อน นี่ครับ นี่โอเคโบลี่ก็ถ้าเป็น shiny ก็จะเป็นสีนี้นะครับซึ่งมันเป็น fan-made นะ นี่ครับการโจมตีก็จะเป็นปล่อยพลังขึ้นไปนะครับ การโจมตีจะเป็นโคน เอ โอ อี นะครับ นี่นะฮะ และสุดท้ายครับทุกคนแอนิเมชันสุดท้ายก็นี่เลยครับผม Flame of Length นะฮะ ก็จะเป็นโคนที่ใหญ่โคตรๆนะครับ นี่นะ เนี่ยนะฮะ หนึ่งตัวเนี่ยใช้อยู่เท่าไหร่นะครับทุกคนแบบอ่าไม่มีไม่อิง passive นะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วกันนะครับบวกกับตัวค่าวางด้วยนะครับ นี่นะ ตัวละครนี้วางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ ซึ่งโบลี่นะครับถ้าอัพตันเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับบวกกับ passive เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะครับ นี่นะครับ ห้าแสน นะครับแล้วก็แปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ห้าสิบแปดแล้วก็โอกาส crit เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนตอนอัพตันนะครับสำหรับโบลี่นะฮะเรามาลุยกันที่ passive กันดีกว่านะครับหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับว่าพี่เฮ้ยทำไมตัวละครมันแลดูอ่อนจังนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่า passive เป็นยังไงและแนวทางการเล่นเป็นยังไงและเดี๋ยวผมจะคำนวณ ดี พี เอส ให้ดูนะครับว่าตัวละครนี้มันอ่อนจริงๆไหมนะครับคือผมอวยมากๆนะครับโบลี่นะครับที่เป็นระดับ Vanguard นะครับ ผมจะเอาโบลี่วางนะครับเรามาดูครับ passive ที่หนึ่งนะครับสำหรับ passive ที่หนึ่งนะครับเขาเขียนว่าทุกจำนวน critical นะครับที่เกินมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโบลี่เนี่ยนะครับจะกลายเป็นการเพิ่มจำนวน damage critical แทนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าตัวโบลี่เนี่ยนะครับ cri มันเกินร้อยใช่ไหมมันก็สมมติว่าเกินร้อยเป็นร้อยห้าใช่ไหมไอ้ cri ที่มันเกินมาห้านะครับจะกลายเป็น cri damage นะครับ ก็เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับสำหรับตรงนี้เพราะว่าตัวละครโบลี่เนี่ยพอดูปุ๊บเนี่ยก็คือทุกคนน่าจะรู้แหละมันสาย cri แบบ cri จ๋าๆคือ cri โคตรๆแล้วเป็นมหา cri ด้วยนะครับ ต่อมาครับทุก wave นะครับ unit ตัวนี้นะครับจะได้รับโอกาส critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาง่ายๆว่า เก้าสิบห้า นะครับพอมันเต็มมานะแบบ stack เต็มเนี่ยบวกกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นธาตุ Unbound ด้วยนะครับมันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอออันนี้คือถ้าคุณเอาไปใส่ fam แบบโกงๆด้วยนะครับมันก็จะกลายเป็น convert เป็น cri damage เลยนะครับไอ้พวก cri ที่เกินมานั่นแหละนะครับ ต่อมาครับทุกครั้งนะครับที่ unit ตัวนี้นะครับโจมตีติด cri นะครับจะล้างสถานะ debuff ของตัวเองนะครับก็คือถ้าสมมติว่าโบลี่ติด debuff ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะล้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเป็นยังไงอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอาเมาส์มาชี้นะครับทุกคน โป่งโป่งโป่งเห็นปะ หนึ่งจุดสี่ นะครับ นี่เห็นปะโป้ง หนึ่งจุดสาม เห็นว่า damage มันลด แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่โบลี่เนี่ยโจมตีติด cri ปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นปะมันก็จะล้าง damage มันก็จะเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าโบลี่นะครับมันก็แน่นอนว่ามันเวลามันโดน stun มันก็คือ stun นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันล้างแค่ debuff นั่นเองนะครับทุกคนก็คือมันไม่ได้ immune ตัวของ status effect นะครับต่อมานะครับโบลี่นะครับหลังจากที่วางครั้งแรกแล้วนะครับจะได้รับโอกาส critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับในครั้งแรกนะอ่าเช่นผมวางใช่ปะโป้งเห็นปะเห็นปะเป็น ห้าสิบห้า นะครับบวกกับ unbound นะครับ และเมื่อกดอัปเกรดไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าโบลี่เนี่ยมันจะเก่งตอนวางครั้งแรกแล้วเราก็ปล่อยไปเลยนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นนะครับส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคกับ passive ที่หนึ่งมากๆเลยนะครับต่อมาครับสำหรับ passive ที่สองเนี่ยเขาเขียนว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ unit ตัวนี้นะครับโจมตีติด critical นะครับจะเกิดการโจมตีเพิ่มเติมนะครับรูปแบบที่สามนะครับหรือว่าเกิดการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองนะครับรูปแบบต่อเนื่องรูปแบบที่สามนั้นเป็นยังไงนะครับทุกคนก็คือแอนิเมชันที่สามนะครับอันนี้คือแอนิเมชันที่หนึ่งเนาะต่อมาคือแอนิเมชันที่สองคืออันนี้และก็คือแอนิเมชันที่สามซึ่งแอนิเมชันที่สามนะครับผมก็รีวิวไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงก็คือมันจะเป็นการโจมตีแบบ โฟร์ อี ก็คือท่านี้นะครับ อ่าทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ผมเห็นบ่อยมากท่านี้ซึ่งถ้าโบลี่นะครับแบบวางไปเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะโจมตีต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ อ่าผมจะเอาอันนี้แล้วกันออกมาเนี่ยเห็นปะโจมตีต่อเนื่อง อ่าแล้วโบลี่ก็จะโจมตีไปครับโป่งโป่งโป่งถ้ามันติดคริปุ๊บก็เกิดการโจมตีต่อเนื่องเห็นนะ ซึ่งโคตรดีนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะมันจะเหมือนกับตัวละครอย่างสุคุนะนะครับก็คือตั้งลาดปุ๊บโจมตีต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็เหมือนกันครับแต่ว่าตัวละครนี้เงื่อนไขมันง่ายมากครับแค่โจมตีติดคริเท่านั้นเองทุกคนและดูดิ crit rate อยู่ที่หกสิบครับแล้วคุณจินตนาการถ้าอัพตันมันโจมตีแบบนี้เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่โบลี่นะครับเกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบสามใช่ไหมทุกคนก็จะ buff damage ให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะ cooldown แยกห้าวินาทีนะครับไม่สามารถ stack ได้นะครับไม่สามารถ stack ได้ก็คืออะไรก็คือถ้าสมมติว่าโบลี่ cri เรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะบวกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ cooldown แยกห้าวินาทีนั่นเองนะครับทุกคนและเมื่อ unit ตัวนี้นะครับโจมตีต่อเนื่องรูปแบบที่สามเนี่ยนะครับจะทำให้ติดสถานะ Rupture กับศัตรูนะครับ ซึ่งมันดีมากนะครับไออันเนี้ยนะฮะก็คือทุกครั้งที่มัน Full เอ วี เนี่ยมันก็จะติด Rupture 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 นะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้ผมยังเอาขั้นแรกอยู่นะครับ เออเออนี่เรียบร้อยครับ ปึ๊บเห็นปะเกิดการโจมตีต่อเนื่อง buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นปะว่าจะติด Rupture นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสามตัวนะครับแบบสมมติว่าเล่นเป็น Dead Eye หรือว่าเล่นโบลี่ที่ไม่ใช่นิสัยโมนาดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวละครที่แปะ Rupture ได้โคตรดีครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือตัว passive ที่สองนะครับอันนี้ก็อธิบายก่อนเนาะซึ่งมันดีมากนะอันนี้ต่อมานะครับเรามาที่ passive ที่สามนะครับทุกคนว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ passive ที่สามนะครับทุกครั้งนะครับที่ unit ตัวนี้นะครับโจมตีติด critical นะครับจะลดค่าอัปเกรดครั้งถัดไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือนั่นหมายความว่าไอ้โบลี่เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับค่าอัพถัดไปเนี่ยมันจะลดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีละ สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันเป็นตัวละครที่แบบประมาณว่าผมกดอัพปุ๊บนะครับก็ต้องรอให้โบลี่เนี่ยนะครับมันโจมตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่านี่นะเดี๋ยวดูนะ หกพันสองร้อย ใช่ไหมเห็นว่ามันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ อ่า เห็นป่ะมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรากดอัปเกรดไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะ reset นะครับมันก็จะนับใหม่นะครับนับทีละสอง สองไปเรื่อยๆนะครับ เห็นป่ะถ้าผมอัพปุ๊บมันก็ reset นะครับมันก็จะนับใหม่ทีละสอง สอง สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อหนึ่งขั้นนะครับ เออก็เป็นตัวละครที่ให้มันโจมตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนอัปเกรดต่อมานะครับถ้า unit ตัวนี้นะครับโจมตีแล้วไม่ติด critical นะครับจะเกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบที่หนึ่งครับรูปแบบที่หนึ่งคือยังไงก็คืออันนี้มันจะเป็นท่าที่แบบว่าจับทุ่มอ่ะ นี่นะ เนี่ย อ่ะถ้าโจมตีไม่ติด cri จะเกิดการโจมตีรูปแบบต่อเนื่องอันนี้ นี่ โอเคอันนี้คือมันติด cri นะครับมันก็เลยเกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบที่สามนะครับก็คือ Full แอล อี ถ้าไม่ cri มันก็จะทุบแบบนี้เรื่อยๆนะฮะเนี่ย เห็นปะ อันนี้คือมัน cri มันไม่ cri นะมันก็เลยแบบเป็นแบบนั้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือมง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 ไปเรื่อยๆนะฮะ น่าจะพอเข้าใจนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ถ้า cri Full แอล อี ถ้าไม่ cri ก็จะเป็น Circle นะครับทุกคนแล้วก็บวกกับ buff damage ตัวเองให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับถ้ามัน cri ก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอายุ buff อันนี้นะครับจะอยู่ที่หกสิบวินาทีนะครับ ประมาณนี้ครับนี่คือในส่วนของสาม passive ทั้งหมดนะครับต่อมาเลยเรามาเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับผมอ่า skill นี้นะครับผม skill นี้ cooldown อยู่ที่ศูนย์นะครับเป็น global cooldown นะครับนั่นหมายความว่าถ้ากดแล้วก็คือกดไปเลยนะครับกดได้ตัวเดียวนะครับเมื่อ skill นี้ทำงานอยู่นะครับกดไปนะ นี่ไปเลย มันจะเป็นโดเมนนะครับทุกคนโดเมนคืออะไรโดเมนมันก็จะคล้ายๆกับของคาวุยะที่เป็นมิตินั่นแหละนะครับถ้าสมมติว่าโบลี่กดโดเมนเนี่ยคาวุยะที่สมมติถ้าคุณเอามาด้วยเนี่ยมันจะไม่สามารถกดโดเมนได้นะครับเพราะว่าโดเมนเนี่ยจะทำงานปุ๊บมันจะทำงานได้แค่โดเมนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่ง skill เนี่ยเขาเขียนว่าถ้า skill นี้ทำงานอยู่นะครับจะเพิ่มโอกาส critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ wave นะครับสำหรับ unit ที่เป็นธาตุพื้นฐานนะครับธาตุพื้นฐานนะก็คืออย่างเช่นโบลี่เนี่ยธาตุพื้นฐานคือ Unbound นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีคาวุยะเนี่ยธาตุพื้นฐานของคาวุยะเนี่ยจะเป็นตัวของ nature นะครับอันนี้เขาเรียกว่าธาตุพื้นฐานนะ ตัวของคาวุยะวางไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันดูดธาตุตัวอื่นเนี่ยนะครับยังไงธาตุพื้นฐานของคาวุยะมันก็เป็น nature มันจะไม่นับตัวธาตุที่คาวุยะดูดมานะครับอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเอาคาวุยะลงเนี่ยมันจะไม่ buff cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ wave นะครับซึ่งตัวของ buff critical เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและหลังจากนะครับที่ skill นี้ทำงานไปเจ็ด wave นะครับ unit ตัวนั้นนะครับจะได้รับ damage critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนต่อ wave นะครับซึ่ง skill นี้มีระยะเวลาสิบห้า wave นะครับหลังจากกดใช้งานนะครับทุกคนต่อมานะครับเราจะเล่นกับ passive นี้ยังไงนะครับทุกคนก็คือเราต้องเอาตัวละครธาตุ Unbound มานะครับผมจะวางนะครับโป้ง แล้วผมก็จะวางกัตนะครับวางไปเลยนะ กับดันเต้ด้วยนะครับจะวางทุกตัวเลยนะครับทุกคนแล้วผมจะอัพทุกตัวน่ะตันนะครับ อย่างกัตเนี่ย cri rate อยู่ที่ห้านะครับเพราะเป็น Unbound นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ที่ cri มันเพิ่มเนี่ยเพราะว่ามันมี passive นะครับทุกคนคราวนี้นะครับผมจะกด skill นะครับที่ wave ที่หนึ่งนะครับทุกคนอ่ะผมกดไปเลยนะครับ โป้งอันนี้นะครับทุกคนนี่นะเมื่อกี้ผมกด skill ตอน wave ศูนย์นะฉะนั้นมันเลยเป็นสี่สิบ โป้งเห็นปะ ซึ่ง passive ที่เขาบอกนะครับว่าไอตัว Unbound เนี่ยนะครับมันจะไปสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอันนี้มันมี cri ยังไงมันก็เกินนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นว่ามันเกินนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับผ่านไปแล้วเจ็ด wave นะครับอ่าโอกาส cri เนี่ยมันจะไม่เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มตัวของ cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต่อ wave นะครับอ่ะผมเพิ่มไปปะนี่นะปึ๊บ อันนี้ยังไม่เพิ่มนะครับแต่ wave หน้าจะเพิ่มเห็นปะเรียบร้อยนะครับก็มันก็จะเพิ่มไปยี่สิบนี่เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะ มันจะไปจบนะครับก็คือสิบสี่ wave นะครับ อ่านี่นะพอผ่าน wave นี้ปุ๊บ นะครับเดี๋ยว wave มันเด้งปุ๊บเนี่ยก็คือจบแล้ว นี่ครับ cri damage นะครับอยู่ที่โอ้โห โคตรเยอะเลยนะ ก็คือแบบคูณสองเลยอะเอาง่ายๆว่าตีเนี่ยมันสามแสนเลยอะตัวละครเนี้ยเนี่ยเนี่ยตีนี่ก็หูอันนี้ก็คือตีล้านหก ปึ๊บ โป้ง โอเคผมจะกด skip wave นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับมันก็จะหมดอายุนะครับเพราะว่าตัว skill นี้นะครับมันจะมีระยะเวลาแค่สิบห้า wave เท่านั้นนะครับทุกคนครับ ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครโบลี่นะครับเป็นตัวละครที่แบบเก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวโบลี่เนี่ยสิ่งที่ดีเลยก็คือมันติด Rupture ได้นะครับและมันเกิดการโจมตีต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะโจมตีติด cri หรือไม่ติด cri มันก็เกิดการโจมตีต่อเนื่องนะครับถ้ามัน cri ปุ๊บก็ตี Full เอ โอ อี ถ้ามันไม่ cri ปุ๊บก็คือจับทุ่มรูปแบบที่หนึ่งพร้อมกับได้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามัน cri กับไม่ cri รวมกันก็จะเป็นสองเท่าครับ damage โบลี่ก็จะเป็น ห้าแสนนะครับ พร้อมกับ Rupture ด้วยเนี่ยมันดีมากๆนะครับและครั้งแรกที่วางนะครับผมมันก็จะบวก damage cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไออันเนี้ยมันวางต้นเกมได้ดีมากๆอย่างเช่นผมมาปุ๊บผมวางเลยนะครับผมก็ปล่อยเลยนะฮะทุกคนหลังจากที่มันโจมตีปุ๊บเนี่ยนะครับถ้ามัน cri ก็ Full เอ โอ อี ถ้าไม่ cri มันก็ตี circle ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอันนี้มัน cri ใช่ไหม อ่าเห็นไหมมันก็ Full เอ โอ อี มันดีมากๆนะครับ หลังจากนั้นถ้าเงินเราพอเราก็กด up ไปแค่นั้นครับแต่มันไม่หมดแค่นั้นครับปกติเวลาผมเล่นนะครับผมจะวางใช่ไหมแล้วผมก็จะกด skill ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าการกด skill ทันทีเนี่ยมันจะทำให้โบลี่เนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างที่บอกไปอายุการใช้งาน skill เนี่ยมันจะอยู่แค่สิบห้า wave มันจะเล่นแบบโหมดแบบพวกปกติได้เลยนะครับแต่ถ้าไปเล่นพวก endless อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องคำนวณดีๆนะครับอย่างเช่นผมเอาตัวละคร Unbound ตัวอื่นไปด้วยนะครับก็ลองวางตัวละครก่อนไหมพอรู้สึกว่าเฮ้ยมันบอสแบบตรงนี้มาแล้วเราจบได้แน่ๆเราค่อยกด skill ก็ได้นะครับทุกคนก็ลองคำนวณระยะเวลาช่วงที่ damage cri เพิ่มกับ cri rate เพิ่มเอาก็แล้วกันนะครับผมมองว่าเป็นตัวละครเอ่อมันแนว support ได้ด้วยแต่สำหรับผมผมให้มันเป็นตัวละคร hyper carry เล่นตัวเดียวเก่งไปเลยจบๆไปเลยนะครับทุกคนคือมันโกงมากๆนะครับส่วนตัวนะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณ damage โบลี่ให้ดูนะครับว่าโบลี่เนี่ย damage มันเท่าไหร่นะครับทุกคนอ่าผมจะวางโบลี่นะครับตรงนี้นะครับ damage ตรงนี้นะมันจะคูณสองนะครับ โอเค มันจะคูณสองนะครับ ผมจะขออนุญาตทำตัวเลขเป็นคูณสองก็แล้วกัน คราวนี้ผมจะกด skill ครับ โป้งไปเลยนะครับ อ่า แล้วผมจะกดไปนะครับทุกคน wave ไปนะครับ ตรงช่วงประมาณ wave อ่า wave สิบแล้วกัน อ่า ในกรณีที่มันเป็น wave สิบนะครับ cri damage นะครับ มันอยู่ที่ประมาณคูณสองนะครับทุกคน ถ้าสมมติว่าเราอัพตันไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังไงก็ตามครับโบลี่จะโจมตีติด cri นะครับ แล้วมันก็จะบวก damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันก็อยู่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น นะครับ อ่า มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันมันโจมตีต่อเนื่องใช่ไหม โบลี่ก็จะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า มัน cri อ่า แล้วมันก็โจมตีรูปแบบสาม หลังจากนั้นน่ะ ไอ้ passive ตรงนี้นะครับ ที่โบลี่โจมตีแล้วไม่ cri บวก damage เนี่ย ตรงนี้ตัดไปได้เลยครับ เพราะว่ายังไงก็ตาม มันไม่สามารถจะโจมตีและ boost damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นได้แล้วนะครับ เพราะว่า cri เนี่ยมันเกินร้อยไปแล้ว มันการันตีได้แล้วว่ามันโจมตีติด cri แล้ว Full เอ อี อย่างเดียวแน่นอนนะครับทุกคน โอเค พอเรากดตัว domain เนี่ย wave ที่สิบนะครับ damage โบลี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทุกคน ถ้าโจมตีหนึ่งทีนะ อันนี้นะ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นี่นะครับทุกคน คูณ สองจุดหนึ่ง นะครับ โป้ง damage อยู่ที่ตรงนี้ครับ แปดแสน แปดแสน ตรงนี้นะครับผมคูณสองนะครับ คูณสองเพราะอะไร เพราะว่าเกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบที่สามนะครับ เพราะว่าโบลี่มัน cri นะครับ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนใน wave ที่สิบ ตอนเปิดโดเมนนะครับ อันนี้คือโบลี่ตัวเดียวไม่มี buff ตัวอื่น carry ตัวเดียวเลย hyper เลย แล้วตัว ดี พี เอส เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่ะนี่นะ อยู่ที่อันนี้ นี่นะครับ แสนเก้าครับ สำหรับผมคือมันเยอะมากๆนะครับ แล้วมันโกงโคตรๆด้วยนะครับ ไม่พอติด Rupture อีก ตีโจมตีโป้ง Full เอ อี Rupture damage หลักล้านหกคือมันเวอร์มากนะครับอ่ะต่อมาถ้าสมมติว่ามันไป wave ที่ สิบสี่ แล้วกันนะครับ อ่ะ wave ที่ สิบสี่ นะครับ อ่ะผมจะคำนวณให้ดูนะครับ โบลี่นะครับ สามแสนแปดหมื่น นะครับ คูณตัวของ สองจุดเจ็ด นะครับทุกคน อันนี้ไม่มีนกเทพนะครับ ถ้าคุณใส่ familiar นกเทพไปด้วยนะครับ มันจะเวอร์ไปอีก จะเท่ากับ damage หนึ่งล้านสามหมื่นนะครับ หนึ่งล้านสามหมื่นคูณสองครับ เพราะว่าเกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบที่สาม Full เอ อี damage อยู่ที่ประมาณ สองล้านครับ หารตัวระยะเวลาการโจมตีเนี่ย นี่ครับ ดี พี เอส อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับทุกคน ถ้าผมคำนวณผิดสามารถคอมเมนต์แก้ได้เลย แต่ว่านี่คือจำนวนตัวเลขที่ผมคำนวณได้ โบลี่เป็นตัวละคร hyper carry ที่เวอร์ที่สุดณตอนนี้ครับทุกคน ตัวละครแบบคิแบบโต้งๆแบบตีโป้งโป้ง damage ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ยพี่ damage มันน้อยจังเลย คือผมอยากจะบอกงี้ เกมนี้มันไม่ได้วัดกันที่เลข damage ครับ มันวัดที่ passive อ่าวิดีโอนี้น่าจะกระจ่างกับหลายๆคนนะครับว่าเล่นโบลี่ยังไงให้เก่ง หรือว่าผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนมุมมองหลายๆคนได้ว่าเฮ้ยผมมองโบลี่แม่งกาก แต่โบลี่แม่งเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนมองยังไงนะครับ อันนี้คือมุมมองที่ผมมองนะ นี่คือคลิปวิดีโอที่จะพูฟให้ว่าโบลี่ไม่ใช่ตัวละครที่แม่งกากนะครับ เป็นตัวละครที่โคตรเก่งนะครับ ถ้าผมกด wave ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะอ่าตรงนี้นะ มันจะเด้งแล้วมันก็จะจบเร็ว โอเค อ่ะ ออกจากโดเมนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือตัวของโอกาส cri damage cri มันก็จะหายไปนะครับ ซึ่งตัวเลข damage เมื่อกี้นะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเรากดโดเมนนะครับทุกคนเออมันก็เลย damage เป็นหลักแบบสองล้านหนึ่งล้านอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้กดโดเมนนะครับ damage โบลี่มันก็จะประมาณนี้ครับประมาณ ห้าแสนนะครับเพราะว่าโจมตีติด cri ไม่ติด cri หรืออะไรก็ตามนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเออ damage ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่แบบมองว่าเฮ้ยพี่ทำไมโบลี่มันถึงตีช้าจังเลยมันไม่ได้เก่งหรอกมันตีช้า damage ก็สองแสนกว่าอุ้ยต่อให้มัน damage เป็นล้านแต่มันตีช้าขนาดนี้อุ้ยยังไงมันก็อ่อนคือถามว่ามันตีช้าไหมใช่ครับคือตัวเลขอะมันช้าแต่ว่าในทางเทคนิคของ passive แล้วตัวละครนี้ไม่ได้ตีช้าไม่ได้ตีช้านี่คือยังไงโอเคแปดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับแต่ว่าแปดวิโจมตีเนี่ยนะครับจะเกิดการโจมตีต่อเนื่องนะครับ พอปุ๊บมันก็จะเกิดการโจมตีต่อเนื่องอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวดูนะ อ่ะ โจมตีต่อเนื่อง คือถ้ากับว่าในแปดวิเนี่ยนะครับมันจะโจมตีอย่างน้อยสองครั้งแน่ๆนะครับอันนี้คือถ้าไม่คีก็จะเกิดการโจมตีรูปแบบที่หนึ่งแต่ถ้ามันคีเมื่อไหร่นะครับโจมตีต่อเนื่องที่หนึ่งอ่ะเห็นไหมพอมันคีปุ๊บเรียบร้อยครับเกิดการโจมตีที่เป็นต่อเนื่องรูปแบบสามก็ Full เอ อี คือคุณดูครับ แปดวิมันจะออกท่าเยอะขนาดนี้เหรอ คือเอาเข้าจริงๆแล้วตีแปดวิปุ๊บมันก็จะ cooldown พอ cooldown ปุ๊บตัวของการโจมตีต่อเนื่องก็จะเกิดขึ้นนะครับถ้ามันคลิก็เกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบสามนะครับแล้วก็ cooldown แยกห้าวิต่อมาถ้าสมมติว่ามันไม่คลิมันก็เกิดการโจมตีต่อเนื่องรูปแบบที่หนึ่งแล้วก็ cooldown ห้าวินั่นหมายความว่าตัวโบลี่เนี่ยก็ยืนรออีกแค่สามวิเท่านั้นก็จะเกิดการโจมตีต่อเนื่องไม่ว่ารูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าโบลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคก็คิดว่าน่าจะกระจ่างนะครับทุกคนว่ามันเก่งไม่เก่งอะไรยังไงนะครับน่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับสำหรับโบลี่นะครับสามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งแล้วผมเล่นโมนาดหรือว่าเดดไอดีอันนี้ผมไปลองชั่งมาแล้วนะครับแนะนำว่าเป็นโมไปเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโบลี่เป็นตัวละครที่แพงโคตรๆครับกว่าจะเล่นได้สามตัวแบบอัพตันเนี่ยมันค่อนข้างนานถามว่าสามตัวอัพตันมันเก่งกว่าโบลี่นี่ไหมมันก็คงเก่งกว่าผมไม่รู้นะผมไม่ได้ลองเล่นนะครับมันก็คงเก่งกว่าผมใช้คำนี้ว่ามันคงอาจจะเก่งกว่าแต่ว่าผมมองว่ายังไงโมนาดโบลี่มันก็เก่งกว่านะครับทุกคนถ้าใส่ familiar ที่โกงๆอย่างตัวของเบิร์ฟหรือ fam ใหม่อะไรเงี้ยคือมันมันโกงมากๆนะครับสำหรับโบลี่นะครับส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะครับเดี๋ยวจะมีคำถามอีกว่าทรงแล้วพี่ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปที่เป็นคลิปทรงก็แล้วกันอันนี้คลิปรีวิวผมก็เลยจะขอลงลึกไปเลยเพราะว่าเป็นคลิปที่มันมาปุ๊บแล้วก็หลายๆคนก็แบบดูถูกว่าตัวละครมันกากนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่พอผมไปลองเล่นจริงๆคือมันเก่งมากๆผมก็อยากให้ทุกคนนั้นเปลี่ยนความคิดว่าตัวละครโบลี่มันกากจริงๆมันไม่ได้กากนะครับทุกคนแค่คุณไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงแค่นั้นเองนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ